ตอนที่เก้า กลับบ้านเก่าที่ไม่เหมือนเดิม ก่อนจะไปอเมริกา ผมไม่ได้เล่าถึงเรื่องครอบครัวของผม ขอเล่าย้อนสักนิดหน่อย พ่อผมป่วยด้วยโรคพิษสุราเรื้อรัง ต้องนำส่งโรงพยาบาลบ้านสมเด็จเจ้าพระยา วงเล็บเปิด ปากคลองสาน วงเล็บปิด อยู่ได้ประมาณสามเดือน ทางโรงพยาบาลก็บอกว่าให้กลับบ้านได้แล้ว อาการดีมากแล้ว คนไข้อื่นก็มาก โรงพยาบาลก็ไม่มีที่มากนักน้าพิกุล วงเล็บเปิด แม่เลี้ยงของผม วงเล็บปิด ก็ต้องทำงาน ไม่มีใครจะดูแลพ่อผม นักกุลมาขอให้ผมไปอยู่ดูแลพ่อ อ้อนวอนต่างๆนานา ชักแม่น้ำทั้งห้า ทั้งยกยอ ทั้งตำหนิต่างๆนานา ดุด่าว่ากล่าวว่า อกตัญญู ผมจึงเถียงไปว่า เครื่องหมายคำพูดเปิด เขาก็ไม่เคยเลี้ยงผม ทิ้งแม่ตั้งแต่ผมยังอยู่ในท้องเพียงสองเดือนเท่านั้น แล้วตัวเขาก็เลือกที่จะทำร้ายตัวเองโดยการกินเหล้า ป่วยไข้ก็ลำบากคนอื่น อีกอย่างหนึ่ง ผมก็ต้องอยู่ที่โรงเรียน เพราะมีหน้าที่ดูแลหอพักนักเรียนชายด้วย ไม่สามารถไปดูแลพ่อได้ เครื่องหมายคำพูดปิด ตอนนั้นผมพักอยู่ที่โรงเรียน ผมไม่มีบ้าน น้ากุลหมดหวังจะให้ผมไปดูแลพ่อ ก็บากหน้าไปหาแม่ของผม ซึ่งไม่ได้ทำอะไร อาศัยอยู่กับน้าอีกคนหนึ่ง ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของแม่ ไม่รู้เจรจากันอีท่าไหน แม่ผมก็ใจอ่อน ยอมไปดูแลพ่อให้น้ากุล ผมยังแซวแม่ว่า เครื่องหมายคำพูดเปิด ถ่านไฟเก่าหรือแม่ เครื่องหมายคำพูดปิดแม่ตอบว่า เครื่องหมายคำพูดเปิด เราก็ต่างสูงวัยกันแล้ว ทุกอย่างก็อโหสิกรรมให้กันหมดแล้ว คิดว่าอยู่กันเหมือนเพื่อน แม่กุลเขาก็ไม่มีใคร ไม่ทำงานก็ไม่มีกิน ส่วนแม่ไม่ได้ทำอะไร คิดว่าทำบุญทำทานกับคนใกล้ตัว ก็คงจะเป็นกุศล ดีกว่าการอาฆาตจองเวรจองกรรมกันไปทุกชาติทุกภพ ไม่มีประโยชน์ เล็กก็เหมือนกัน ควรคิดว่าถึงยังไง เขาก็ชื่อว่าได้เป็นพ่อของเรา อย่าทำร้ายจิตใจของตัวเองด้วยความแค้นเคืองเครื่องหมายคำพูดปิด ผมก็ร้องว่า เครื่องหมายคำพูดเปิด สาธุ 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 เครื่องหมายคำพูดปิด แล้วผมก็ยังอยู่ที่โรงเรียนต่อไป แต่พอผมต้องไปเรียนต่อที่อเมริกา มาคิดตรีตรองดูว่า แอ๋ว ลูกสาวของผม ซึ่งอยู่โรงเรียนประจำ กำลังจะจบชั้นมัธยมสามแล้ว ต้องออกจากโรงเรียนประจำ ผมก็ขอให้แม่รับแอ๋วไปดูแลด้วย แล้วจะโอนเงินเดือนให้ทั้งหมด ขณะที่ผมไม่อยู่ ผู้ที่ดีใจมาก ไม่ใช่แม่หรือแอ๋ว แต่เป็นนากุล รีบมาขอบใจผมเป็นการใหญ่ เอาใจแอ๋ว พะเนาพะนอ วงเล็บเปิด แต่นากุลรักแอ๋วด้วยใจจริง ดังนั้นแม่กับลูกของผม ก็ต้องไปดูแลพ่อ ซึ่งเป็นปู่ของแอ๋วโดยปริยาย วงเล็บปิดเมื่อผมกลับมาบ้าน ผมก็ต้องไปอยู่กับแม่และลูกบ้าง อยู่ที่โรงเรียนบ้าง ต่อมาพ่อของผมเกิดกำเริบเป็นหนักขึ้นอีก นักกุลเอาไปส่งโรงพยาบาล เขาก็ไม่ยอมรับ เพราะคนไข้แน่น ไม่มีที่ น้าก็ร้องไห้ร้องห่มมาปรึกษาผม ผมก็ต้องบากหน้าไปรบกวนแหม่มให้พูดกับเพื่อนของท่าน คือนายแพทย์เครื่องหมายคำพูดเปิด ฝนแสงสิงแก้วเครื่องหมายคำพูดปิด ซึ่งตอนนั้นท่านเป็นปลัดกระทรวงสาธารณสุข วงเล็บเปิด ใช้เส้น วงเล็บปิด ท่านก็เมตตากรุณาเป็นที่สุด ขอให้ทางโรงพยาบาลช่วยพ่อผมให้เข้าอยู่ในโรงพยาบาลจนได้ ผมก็ต้องไปอยู่กับแม่ที่บ้านของนกุลเต็มตัว คราวนี้พ่อได้อยู่โรงพยาบาลเป็นปีเลยครับ พอหมอลงความเห็นว่าหายแล้ว เขาก็ขอให้เรานำคนไข้กลับบ้าน ประจวบกับท่านปลัดกระทรวงเกษียณราชการด้วยเหมือนกัน นารับพ่อมาอยู่บ้านสักพักหนึ่ง ผมก็ขอลาไปซื้อบ้านของผม อยู่ตามภาษาผม แอล และแม่ ที่หมู่บ้านไทยสมุทรในซอยอ่อนนุช นากุลก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ เพราะต้องดูแลพ่อแต่เพียงผู้เดียว คราวนี้พวกเราไม่ใจอ่อนอีกแล้ว ในที่สุดนากุลก็ไปขอให้หลานลูกพี่สาวของเขามาดูแล โดยสัญญากับหลานว่าจะยกบ้านและที่ดินให้เป็นมรดก พยายามพูดเน้นใส่หน้าผม แต่ผมก็ไม่สนใจ เพราะมันไม่ใช่ของผม ผมจึงไม่อยากได้ใครดี รู้สึกว่านากุลจะโกรธผมจริงๆ บั้นปลายชีวิตของนากุล ผมก็ไปเยี่ยมท่านที่บ้านพักคนชราที่วัดม่วง จังหวัดนครราชสีมา ขอโหสิกรรมแก่พ่อและนากุล เมื่อพ่อผมเสีย ผมก็ไปเผา แต่เมื่อนากุลเสีย ผมไม่อยู่ ไปต่างประเทศหลายเดือน เห็นไหมครับ ผมกลับมาบ้านเก่า แต่ไม่เหมือนเดิม คือไม่มีความสุขสงบ เหมือนกับตอนก่อนที่ผมจะไปเรียนต่อที่อเมริกา หน้า ห้าสิบห้า ตอน ไฟแรง เมื่อผมกลับมาในตำแหน่งเดิมในโรงเรียน คือเป็นครูสอนภาษาอังกฤษและวิชาอื่นๆ ผมก็ร้อนวิชา เอาทฤษฎีที่ได้เรียนมาทั้งหมด มาประยุกต์ใช้ทันที เสนอให้ตั้งทีม เครื่องหมายคำพูดเปิด Individual Educational Plan เครื่องหมายคำพูดปิด วงเล็บเปิด ไอ อี พี วงเล็บปิด แผนสังเกตการศึกษานักเรียนรายตัว วงเล็บเปิด ซึ่งก็เวอร์เกินไปหน่อย วงเล็บปิด ของงบทำนั่นทำนี่ เป็นที่รำคาญหมั่นไส้ของผู้ใหญ่ และใครต่อใครมากมาย แต่บางสิ่งบางอย่าง โรงเรียนก็ไม่ยอมรับความเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเลย ไม่ว่าผมจะแนะนำอะไร ก็ไม่มีใครเห็นด้วย ผมก็มาคิดดูว่า แล้วผมไปเรียนวิชาต่างๆมาทำไม ไม่มีใครฟังผม เน้นย้ำอยู่กับระบบเดิมที่เก่าและล้าสมัย เมื่อผมกำลังจะกลับมาบ้าน มีเพื่อนในห้องสมุด ชวนให้ผมทำงานเป็นคนตรวจพรูฟ อักษรเบรล อยู่ในห้องสมุด Library of Congress ในเพอร์กินส์นั่นเอง ผมจึงตอบว่า เครื่องหมายคำพูดเปิด ผมเรียนมาเป็นครู และผมก็ต้องกลับไปสอนเด็กตาบอดคนไทย เครื่องหมายคำพูดปิด หน้า ห้าสิบหก เพื่อนก็บอกว่าเป็นเพียงชั่วคราว แล้วเขาจะช่วยหางานใหม่ที่เกี่ยวกับการสอนให้ แต่เขาพูดว่า เครื่องหมายคำพูดเปิด งานที่นี่ให้เงินเดือนดีนะ และคุณก็สามารถเรียนต่อได้ด้วย เครื่องหมายคำพูดปิด ผมก็พูดว่า เครื่องหมายคำพูดเปิด ผมต้องกลับไปรับใช้ชาติ ตอบแทนพระคุณแผ่นดิน ผมยอมเป็นหลังคากระต๊อบ ดีกว่าที่จะเป็นบันไดคฤหาสน์ เครื่องหมายคำพูดปิด วงเล็บเปิด จำคำพูดเก๋ๆของเขามานะครับ วงเล็บปิด แต่พอผมประสบกับอุปสรรคขัดขวาง ความกระตือรือร้นของผม ก็เกิดท้อใจ และกลายเป็นคนเศร้าซึมไปเฉยชาเหมือนคนไร้ความรู้ปราศจากความคิดนึกในใจตัวเองว่าเราก็อุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามทะเลไปเรียนรู้วิชาถึงตักกศิลากลับมาแล้วมีแต่คนสกัดดาวรุ่งผมนำความน้อยเนื้อต่ำใจไประบายกับแม่ก็เข้าทางแม่ที่อยากสอนผมอยู่มากแล้วแม่จึงท่องคำกลอนของหลวงวิจิตรวาทการให้ฟังว่าเครื่องหมายคำพูดเปิดอันที่จริงคนเขาอยากให้เราดีแต่ถ้าเด่นขึ้นทุกทีเขาหมั่นไส้จงทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัยไม่มีใครเขาอยากเห็นเราเด่นเกินเครื่องหมายคำพูดปิดผมก็กล่าวว่าเครื่องหมายคำพูดเปิดอมิตพุทธเครื่องหมายคำพูดปิดผมกลับมาก็ไม่มีความสุขกับการทำงานไม่เหมือนตอนที่ยังไม่ได้ไปศึกษาวิชาครูสอนคนตาบอดที่ต่างประเทศผมได้กลับมาทำโครงการใหญ่สองโครงการด้วยกันโครงการแรกคือฝึกครูสอนเสริมไปช่วยนักเรียนที่ส่งไปเรียนร่วมในโรงเรียนปกติส่วนโครงการที่สองคือการหางานให้กับคนตาบอดที่จบการศึกษาจากทางโรงเรียนหรือในระดับการศึกษาต่างๆกันจะขอเล่าถึงโครงการแรกก่อนตอนที่ผมเรียนอยู่ที่โรงเรียนเซนคาเบรียนไม่มีครูจากทางโรงเรียนมาช่วยเป็นพิเศษคุณครูที่โรงเรียนเซนคาเบรียนท่านก็ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับการสอนคนตาบอดมาก่อนจึงเคยมีคุณครูประจำชั้นของผมคนหนึ่งถึงกับพูดว่าเครื่องหมายคำพูดเปิดที่จริงแล้วครูไม่ได้สอนอะไรพวกเธอคนตาบอดหรอกคงเป็นพระผู้เป็นเจ้าที่สอนพวกเธอเพราะพวกเธอสอบได้คะแนนดีๆกันทั้งนั้นครูยอมรับว่าไม่มีความรู้ในการสอนคนตาบอดเครื่องหมายคำพูดปิดครูสอนเสริม Resource Teacher นี้จะช่วยนักเรียนตาบอดที่ไปเรียนร่วมได้หลายประการถ้าเขาเหล่านั้นได้รับการฝึกอบรมมาอย่างถูกทางครูจะช่วยเด็กได้ตั้งแต่การฝึกให้ไปโรงเรียนได้เองด้วยวิธีต่างๆและสอนการเคลื่อนไหวในโรงเรียนอย่างอิสระสอนให้เข้าสังคมกับเพื่อนๆและครูอาจารย์ได้อย่างสะดวกสบายเพราะครู Resource จะแนะนำและสอนทั้งนักเรียนตาดีและคุณครูให้รู้จักนักเรียนตาบอดและวิธีช่วยเหลือครูสอนเสริมยังต้องสอนบางวิชาที่นักเรียนตาบอดไม่สามารถติดตามและเข้าใจเช่นวิชาวิทยาศาสตร์ที่มีการทดลองรูปเรขาคณิตแผนที่เป็นต้นครู Resource อาจจะต้องใช้อุปกรณ์พิเศษทำรูปตัวนูนให้เด็กคลำได้ในวิชาพละศึกษาและวิชาหัตถกรรมหรือการประดิษฐ์ครูก็อาจดัดแปลงเป็นวิชาอื่นๆที่ทดแทนกันได้ครู Resource ยังควรเข้าร่วมประชุมครูของโรงเรียนที่มีนักเรียนตาบอดไปเรียนร่วมเพื่อให้ความรู้กับครูและบุคลากรของโรงเรียนโดยทั่วไป หน้า ห้าสิบเจ็ด ผมได้เขียนโครงการแล้วเสนอคณะกรรมการมูลนิธิคนตาบอดซึ่งตอนนั้นมีเครื่องหมายคำพูดเปิดหม่อมราชวงศ์สุดจิตคุณสารสินเครื่องหมายคำพูดปิดเป็นนายกมูลนิธิคนตาบอดวงเล็บเปิดประธานมูลนิธิคนตาบอดวงเล็บปิดท่านก็สนับสนุนอย่างเต็มที่ผมไปเรียนปรึกษาเครื่องหมายคำพูดเปิดอาจารย์ดอกเตอร์เบญจาชลธานนท์เครื่องหมายคำพูดปิดท่านก็เห็นด้วยและให้ความช่วยเหลือผมทันทีนอกจากนั้นท่านยังแนะนำให้ผมไปติดต่อกับคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงเพื่อขออาจารย์มาช่วยสอนวิชาจิตวิทยา ให้กับผู้เข้าฝึกอบรมด้วย และในที่สุด สโมสร เครื่องหมายคำพูดเปิด โรทารี เครื่องหมายคำพูดปิด แห่งเมือง เครื่องหมายคำพูดเปิด แวนคูเวอร์ เครื่องหมายคำพูดปิด ประเทศแคนาดา ได้ให้ทุนท่านอาจารย์เบญจาและผม ไปพัฒนาหลักสูตร เครื่องหมายคำพูดเปิด Itinerant Resource Teachers เครื่องหมายคำพูดปิด วงเล็บเปิด ครูเดินสอนนักเรียนตาบอดที่ไปเรียนร่วม ตามโรงเรียนต่างๆ วงเล็บปิด เหตุที่ต้องย้ำว่า เครื่องหมายคำพูดเปิด itinerant เครื่องหมายคำพูดปิด หรือเดินสอน ก็เพราะมีครู resource น้อยกว่าจำนวนนักเรียน และโรงเรียนมากนัก ครู resource คนหนึ่ง ต้องรับผิดชอบนักเรียนราว สิบถึงสิบห้า คน อย่างน้อย สอง โรงเรียนต่อหนึ่งวัน นักศึกษาที่มาสมัครฝึกอบรมเพื่อสอนนักเรียนตาบอด ต้องได้รับปริญญาตรี และมาเรียนเพิ่มเติมวิชาต่างๆอีกหนึ่งปี หลักสูตรประกอบด้วย จิตวิทยาการศึกษา เรื่องของส่วนต่างๆที่สำคัญของตา และโรคทางตา สาเหตุของการตาบอดที่แตกต่างกัน วิชาการเคลื่อนไหว และสิ่งแวดล้อมของคนตาบอด เครื่องหมายคำพูดเปิด Orientation and Mobility เครื่องหมายคำพูดปิด วงเล็บเปิด โอ แอนด์ เอ็ม วงเล็บปิด เรียนการเขียนอ่านอักษรเบรลเครื่องหมายคำพูดเปิด เบรล เครื่องหมายคำพูดปิด และการซ่อม เครื่องหมายคำพูดเปิด เบรล เครื่องหมายคำพูดปิด วงเล็บเปิด เครื่องพิมพ์เบรล วงเล็บปิด เรียนรู้เรื่ององค์กรต่างๆของคนตาบอด ในและนอกประเทศ ดูงานตามสถานที่ และโรงเรียนสอนคนตาบอด และศูนย์ต่างๆของคนตาบอด และต้องฝึกสอน วงเล็บเปิด ภาคปฏิบัติ วงเล็บปิด ทั้งหมดมีนักศึกษามาสมัครเรียน สิบสอง คน มีโรงเรียนสอนคนตาบอด และศูนย์ต่างๆส่งมาเรียนก็มีโครงการนี้ถือได้ว่าสำเร็จด้วยดี เราผลิตครู resource ได้ สิบสอง คนตามเป้า และหลายคนได้ทำงานตามสายวิชามาอีกหลายปี แต่ทุกอย่างไม่ได้ราบรื่นตามที่ได้วางแผนไว้มากเท่าไหร่ ต้องเปลี่ยนแผนไปบ้างก็มี ผมก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อีกตามเคย มีผู้ใหญ่ตำหนิผมว่า โครงการนี้ใช้เงินมูลนิธิจนกระเป๋าฉีก แต่ท่านมิได้คำนึงถึงผลที่จะได้รับในอนาคต อย่างไรก็ดี เมื่อนายกมูลนิธิคนตาบอด วงเล็บเปิด ประธานมูลนิธิคนตาบอด วงเล็บปิด เห็นด้วย และอนุมัติโครงการแล้ว ผมก็เดินหน้าจนสำเร็จเรียบร้อย แต่ก็อดน้อยเนื้อต่ำใจไม่ได้ เพราะผู้ที่วิจารณ์ผมนั้น เป็นคนที่ผมเคารพรักที่สุดท่านหนึ่ง จึงมาคิดดูว่าทำดีได้ดีจริงหรือเปล่า ต่อมา คุณ เครื่องหมายคำพูดเปิด ผ่องลักษณ์ประสาทวินิจฉัย เครื่องหมายคำพูดปิด เป็นประธานของโครงการเรียนร่วม ผมเป็นหัวหน้าโครงการ มีหน้าที่เพิ่มจากการอบรมครู resource แล้ว ยังต้องเป็นคนไปติดต่อ ฝากนักเรียนตามโรงเรียนละแวกใกล้ๆกับโรงเรียนสอนคนตาบอดอีกด้วย เช่น โรงเรียน เครื่องหมายคำพูดเปิด สันติราษฎร์บำรุง เครื่องหมายคำพูดปิด โรงเรียน เครื่องหมายคำพูดเปิด สามเสนวิทยาลัย เครื่องหมายคำพูดปิด โรงเรียน เครื่องหมายคำพูดเปิด ศรีอยุธยา เครื่องหมายคำพูดปิด เป็นต้น ผู้อำนวยการบางโรงเรียนถามผมว่าเครื่องหมายคำพูดเปิดคุณมีตำแหน่งอะไรหรือเครื่องหมายคำพูดปิดผมตอบว่าเครื่องหมายคำพูดเปิดผมเป็นหัวหน้าโครงการส่งนักเรียนเรียนร่วมครับเครื่องหมายคำพูดปิดเครื่องหมายคำพูดเปิดทำไมอาจารย์ใหญ่ไม่มาติดต่อฝากนักเรียนเองเล่าเครื่องหมายคำพูดปิดบางโรงเรียนก็ปฏิเสธว่ายังไม่พร้อมจะรับเด็กนักเรียนตาบอดมาเรียนร่วมบางโรงเรียนก็บอกว่าต้องสอบเข้ามาผมก็พยายามที่จะอธิบายให้โรงเรียนต่างๆได้เข้าใจในโครงการเรียนร่วมของนักเรียนตาบอดเช่นผมก็ตอบว่าเครื่องหมายคำพูดเปิดเราพร้อมจะให้เด็กตาบอดสอบเข้าเรียนโดยเราจะจัดครูมาอำนวยความสะดวกคือครูท่านและฝนข้อสอบตามที่เด็กตอบเครื่องหมายคำพูดปิดหน้าห้าสิบแปดขอรับว่าการที่จะฝากนักเรียนตาบอดเข้าโรงเรียนร่วมนั้นวุ่นวายมากเพราะมันมีสายสนกลในอีกมากมายเกินกว่าที่ผมจะบรรยายให้เข้าใจในเวลาอันจำกัดได้แต่ในที่สุดเราก็ได้ฝ่าฟันจนพ้นวิกฤตนั้นมาแล้วปัจจุบันนี้กระทรวงศึกษามีกฎกระทรวงให้รับนักเรียนตาบอดเข้าเรียนร่วมเกือบจะทุกโรงเรียนแล้วแต่ผมก็ยังไม่พ้นวิบากกรรมง่ายๆกล่าวคือผมถูกผู้บังคับบัญชาในระดับกระทรวงศึกษาธิการเขม่นเอาดวงผมมันไม่ค่อยดีหลังจากกลับมาจากอเมริกาคือผู้อำนวยการกองท่านหนึ่งเห็นว่าผมมักจะทำอะไรข้ามหน้าข้ามตาท่านอยู่เสมอเช่นครั้งหนึ่งการเปิดโครงการฝึกอบรมครูรีซอสผมได้ทำหนังสือเรียนทางกองการศึกษาพิเศษไปแล้วว่าทางโรงเรียนสอนคนตาบอดจะมีพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมครูสอนเด็กนักเรียนตาบอดเรียนร่วมทางคณะกรรมการได้เชิญท่านรัฐมนตรีซึ่งตอนนั้นเป็นสมัยท่านเครื่องหมายคำพูดเปิดชวนหลีกภัยเครื่องหมายคำพูดปิดเป็นรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการผู้อำนวยการรู้สึกเสียหน้าว่าท่านไม่มีส่วนในการเชิญท่านรัฐมนตรีท่านก็ตอบว่าผมไม่ปรึกษาท่านผมก็เรียนว่าไม่ใช่ความคิดของผมแต่มีคณะกรรมการบางท่านรู้จักกับท่านรัฐมนตรีเป็นการส่วนตัวและท่านก็รับเชิญมาเป็นประธานในพิธีเปิดเรียบร้อยแล้วตั้งแต่นั้นมาไม่ว่าผมจะทำอะไรที่ต้องได้รับความเห็นชอบจากทางกองก็ยากที่จะได้รับการอนุมัติผมก็ทำงานลำบากมากอย่างไรก็ดีมูลนิธิคนตาบอดก็ยังปกป้องผมดีอยู่แต่ผมเป็นลูกจ้างของกองการศึกษาพิเศษก็รู้สึกอึดอัดในการทำงานพูดถึงเพื่อนร่วมงานของผมก็มีบางส่วนพร้อมไปด้วยคำกล่าวที่ว่าเครื่องหมายคำพูดเปิดฆ่าเพื่อนพี่น้องฟ้องเจ้านายขายมิตรสหายเป็นช่างไม้เลื่อยขาเก้าอี้เครื่องหมายคำพูดปิดทั้งหมดนี้เป็นการสรุปเหตุการณ์ที่ผมได้ประสบโดยไม่จำเป็นต้องลงรายละเอียดให้รกหูและสมองของท่านผู้อ่านวงเล็บเปิดท่านผู้ฟังวงเล็บปิดโครงการที่สองของผมที่ทำในขณะยังมีไฟแรงอยู่ก็คือการจัดหางานให้นักเรียนที่เรียนจบแล้วเพื่อประกอบอาชีพหลักการและเหตุผลที่ผมเขียนในโครงการก็คือเมื่อนักเรียนเรียนจบชั้นสูงสุดของโรงเรียนแล้วส่วนมากหรือเกือบทั้งหมดไม่มีงานทำหรือจำเป็นที่ต้องทำงานโดยไม่ใช่งานที่เขาถนัดและมีนักเรียนที่เรียนจบแล้วเป็นส่วนใหญ่ต้องกลับไปนั่งอยู่บ้านเฉ ยๆจึงเป็นการสูญเปล่าในการให้การศึกษาแก่พวกเขา เขาเสียเวลาเรียนมานานแสนนานแล้ว แต่ต้องกลับไปนั่งอยู่บ้าน โดยไม่ได้ทำประโยชน์อะไร และยังคงเป็นภาระให้แก่ครอบครัวและสังคมดังเดิม ผมทำโครงการเสนอท่านผู้หญิง เครื่องหมายคำพูดเปิด ภารณีล่ำซำ เครื่องหมายคำพูดปิด ซึ่งท่านเป็นกรรมการมูลนิธิท่านหนึ่ง ท่านก็เห็นด้วย และกรุณามาเป็นประธานโครงการให้ ท่านช่วยให้โครงการจัดหางานให้นักเรียนตาบอดที่จบจากโรงเรียนแล้วทุกอย่าง ทั้งสนับสนุนเรื่องงบประมาณ สละเวลาของท่าน และยังมีเมตตาพาผมไปตามบริษัทต่างๆ เพื่อฝากนักเรียนเข้าทำงาน กล่าวได้ว่าท่านพาผมไปที่ไหน คนตาบอดก็ได้งานที่นั่น พวกเราคนตาบอดที่ทำงานแล้ว รำลึกถึงพระคุณของ เครื่องหมายคำพูดเปิด ท่านผู้หญิง ภารณีล่ำซำ เครื่องหมายคำพูดปิด ตลอดเวลา ไม่รู้ลืมได้เลย หน้า ห้าสิบเก้า ผมฝากลูกศิษย์เข้าทำงานได้ถึง สิบแปด คน งานส่วนมากก็เป็น Switchboard Operator วงเล็บเปิด พนักงานรับโทรศัพท์ วงเล็บปิด ที่ทำงานก็มีธนาคารต่างๆ ทั้งของไทยและต่างชาติ เป็นพนักงานบริษัทกฎหมายของต่างชาติก็มี ล้างเครื่องมือแพทย์ตามโรงพยาบาลเอกชนที่มีชื่อ ทำงานสายการบิน เป็นต้น น้องๆเหล่านี้ เมื่อเขามีงานทำ พวกเขาก็มีจิตใจประเสริฐ นึกถึงที่จะช่วยรุ่นน้องต่อไป โดยตั้งกองทุนที่พวกเขาร่วมกันบริจาคเงินเดือนที่ได้ในหนึ่งวัน ให้เป็นกองทุน ที่พวกเขาเรียกว่า เครื่องหมายคำพูดเปิด โครงการปีละวัน เครื่องหมายคำพูดปิด นั่นคือ ปีหนึ่ง พวกเขาจะมาพบกันในวันหนึ่ง แล้วจัดงานเล็กๆขึ้น นอกจากจะได้พบปะสังสรรค์กันแล้ว พวกเขายังบริจาคเงินเดือนที่ทำได้ในหนึ่งวันเข้ากองทุน เอาไว้ช่วยรุ่นน้องที่จะได้งานต่อไป เพื่อจะได้เป็นทุนเริ่มต้น เช่น การซื้อเสื้อผ้า ค่ารถไปทำงาน ค่าอาหารกลางวัน ตอนที่ทำงานใหม่ๆยังไม่ได้เงินเดือน พวกเขายังไม่มีเงินเดือน โครงการปีละวัน คณะกรรมการจะไม่ใช้เงินของโครงการเป็นการส่วนตัว หรือพรรคพวกเป็นอันขาด พวกเขามีอุดมการณ์ที่น่ายกย่องสรรเสริญมากทีเดียว พวกเขามาขอให้ผมเขียนเพลงของโครงการให้เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจ ผมก็เลยเขียนเพลง เครื่องหมายคำพูดเปิด โครงการปีละวัน เครื่องหมายคำพูดปิด ให้พวกเขาด้วยความเลื่อมใสอย่างยิ่ง เพลงโครงการปีละวัน ปีหนึ่งก็มีวันหนึ่ง ที่เราซาบซึ้งตรึงใจ ผู้รับก็ซึ้งใจ ผู้ให้ได้สุขสันต์ สามัคคีปรองดอง พี่น้องเรารักกัน โครงการปีละวัน เราผูกพันกันด้วยใจ รักน้องต้องบริจาค พี่ขอฝากเธอเอาไว้ อุดมการณ์อันยิ่งใหญ่ ประสานใจไว้ทุกคน โครงการปีละวัน เราแบ่งปันโดยไม่หวังผล เท่าเทียมกันทุกคน บุญกุศลทุกคนรับไป หน้า หกสิบ